คลิปนี้เราทำ deck profile เคียวกะ สายการเล่นใหม่จากชุด DLBT 03 ride deck ตัวเริ่ม First Step เคียวกะ แสดงให้เห็นความมุ่งมั่นวิลิสตา auto เมื่อถูก ride ทับ cost นำการ์ดบนมือของเราหนึ่งใบเข้าสู่ soul ค้นหาการ์ดอัญมณีจาก deck ของเราไม่เกินหนึ่งใบ แสดงการ์ดใบนั้นและนำขึ้นมือจากนั้นสับกอง auto rear guard เมื่อเราเล่น order cost soul blast 1ตัวนี้ได้พลังเพิ่ม 5,000 จนจบ turn โลกอันกว้างใหญ่วิลิสตา auto vanguard turn ละครั้ง เมื่อเราเล่นการ์ดอัญมณีจั่วการ์ด1ใบ Call Guardian unit นี้ได้ shield เพิ่ม 5,000 ตามจำนวนการ์ดอัญมณีใน drop ของเราทุกๆ 2 ใบ Make a Train เคียวกะ act vanguard turn ละครั้ง cost soul blast 1ประกาศเกรด1-3 มา 1 เกรดดูการ์ดบน deck ของเราได้ 5 ใบ เลือก unit ที่มีเกรดเท่ากับการ์ดที่ประกาศนั้นไม่เกิน 1 ใบ call การ์ดใบนั้นลงช่อง rear guard หรือเลือกการ์ดนิตยสารจากในนั้นไม่เกิน 1 ใบ แสดงและนำขึ้นมือจากนั้นสับกอง call vanguard ใน turn เรา ถ้าเราเคยเล่นออเดอร์นิตยสารใน turn นี้ unit แถวหน้าของเราทั้งหมดจะได้รับพลังเพิ่ม 5,000 การ์ดใน main deck ก็จะใส่หน้า van มา 3 ใบ ฝนนั้นเปรียบดั่งหัวใจหญิงสาวลิสลี่3ใบ call rear guard ถ้าเราเคยเล่น normal order ใน turn นี้ ตัวนี้ได้รับ boost บูฟอนเทียอาเช่4ใบ call rear guard ใน turn เรา ถ้าเราเคยเล่นออเดอร์นิตยสารใน turn นี้ ตัวนี้ได้พลังเพิ่ม 5,000 auto rear guard turn ละครั้ง เมื่อจบการต่อสู้ที่ vanguard เกรด3หรือสูงกว่าของเราตี ถ้าเราเคยเล่นออเดอร์นิตยสารใน turn นี้ cost counter blast 1 soul blast 1 stand unit นี้ ก็เป็นตัวตีหลักของ deck นะครับ แล้วก็ยังสามารถตีเป็น wave ที่ 4 หรือ wave ที่ 5 ได้ด้วยนะฮอปปินสเตล่าเมลตี้3ใบ call rear guard นะครับมีเฟนแล้วก็ auto เมื่อ unit นี้ลงช่อง rear guard ใน main phase ของเรา cost counter blast 1เลือกการ์ดที่มีเกรดเท่ากับหรือต่ำกว่า van จากมือไม่เกิน1ใบ call การ์ดใบนั้นลงช่อง rear guard ถ้า call เราได้จั่วการ์ด1ใบ ก็เป็นตัวเปลี่ยนมือนั่นเองนะครับคูลิ่งฮาร์ดยูกะ4ใบ auto rear guard turn ละครั้งเมื่อ unit อื่นของเราลงสนามในแถวตั้งเดียวกับ unit นี้ ถ้า vanguard ของคู่แข่งเป็นเกรด3หรือสูงกว่า unit นี้ได้พลังเพิ่ม 5,000 จนจบ turn auto rear guard มาจากการต่อสู้ที่ตัวนี้ boost rear guard cost soul blast 1เลือก rear guard ที่ถูก boost นั้นนำขึ้นมือ ก็เป็นตัวที่สามารถ boost ได้แรงนะครับแล้วก็ทำ combo ยก rear guard ของเราขึ้นมือได้ด้วยมิสติก้าเพลซีดเจนิเฟอร์4ใบ act rear guard turn ละครั้ง ถ้าเรามี unit อยู่ 4 ใบหรือมากกว่า cost ทิ้งการ์ดบนมือของเรา 1 ใบ เลือก normal order จาก drop ของเรา 1 ใบ การ์ดนั้นได้รับความสามารถ call สามารถถูกเล่นจากใน drop zone ได้ และเมื่อถูกส่งลง drop zone จากการเล่นนำการ์ดใบนี้ไปใต้กองการ์ดคุณแทน ก็เป็นตัวที่สามารถช่วยให้เล่น normal order จาก drop ได้นั่นเองนะครับผม PG Tech 3 ใบ order กระจก 1 ใบ Lyrical Shooting Star ก็เป็น order นิตยสารนั่นเองนะครับใส่มา 4 ใบ ก็สามารถเล่นได้นะครับถ้า van เป็นเคียวกะ เวลาเล่นนะครับก็จะทำความสามารถทั้งหมดตามจำนวน unit ของเราที่มีอยู่ ถ้ามี unit เกรด1นะครับเป็นจำนวน 2 ใบหรือมากกว่าจั่วการ์ด2ใบเลือกทิ้งการ์ดบนมือ1ใบ ถ้ามีเกรด2 2ใบหรือมากกว่าเลือก unit ของเรา1ใบ ตัวนั้นได้พลังเพิ่ม 10,000 จนจบ turn ถ้ามีเกรด3 2ใบหรือมากกว่า counter charge 1ก็เป็นทั้งการ์ดฟาร์มมือนะครับผมช่วย counter charge แล้วก็เพิ่มพลังได้ด้วยนะ True Heart Pet Ruby cost counter blast 1เพื่อเล่นจั่วการ์ด2ใบทิ้งการ์ดบนมือของเรา1ใบและนำการ์ดนี้เข้าสู่ soul ก็เป็นการ์ดที่เอาไว้ combo กับตัวของไลท์ไลน์วิลิสตานั่นเองนะครับช่วยในการเติมมือแล้วก็เติม soul ได้นั่นเองนะส่วนของ trigger นะครับก็จะใส่เป็น over ชมพูมา1ใบคีเทค4ใบคีธรรมดา4ใบ front text 3ใบ4ใบสุดท้ายเป็น heal trigger จะใส่แบบไหนมาก็ได้นะ เดี๋ยวเรามาดู combo และวิธีการเล่นกันนะครับแน่นอนว่าสิ่งที่สำคัญกับ deck นี้เนี่ยเราจะเป็นที่ต้องมีใบนี้นะครับออเดอร์นิตยสารเนาะตัวตีอีก 2 ใบนะครับกับอาเช่เนาะซึ่งเป็นตัวที่สามารถทำให้ deck สามารถตีเป็น wave ที่ 4 กับ wave ที่ 5 ได้นั่นเองนะครับโดยเราจะปูบอร์ดประมาณนี้นะครับก็คือจริงๆตัวหลังจะเป็นอะไรก็ได้นะครับ แต่แนะนำว่ายังไงก็ต้องมี 2 ตัวนี้เนาะเพราะมันจะทำให้ deck ของเราเนี่ยสามารถตีได้ 5 wave นั่นเองนะครับ ซึ่งแผงหลังนะครับ ถ้าเป็นยุยกะได้ 2 ใบก็จะดีมากนะครับ เพราะว่ามันยังมีความสามารถในการช่วยเพิ่มพลังได้ 5,000 นั่นเองนะครับ ส่วนตัวเกรด3ตัวนี้นะครับ ก็เป็นตัว boost 13,000มันก็ boost แรงที่สุดเท่ากับตัวของยุยกะนั่นเองนะครับสำหรับ deck นี้เนาะซึ่งในกรณีนี้นะครับก็สมมุติว่า 2 ตัวนี้นะครับเพิ่งเคยลงมาใน turn นี้แล้วกันนะครับทำให้ตัวยุยกะเห็นเนาะจะได้เพิ่มพลังอีก 5,000 5,000 นะครับและแน่นอนนะครับว่าเราต้องใช้การ์ดใบนี้ด้วยนะครับกับ Lyrical Shooting Star ซึ่งแน่นอนว่าถ้าบอร์ดเป็นแบบนี้นะครับก็จะครบทุกเงื่อนไขเนาะทั้งได้จั่ว2ใบแล้วก็ทิ้ง 1 เลือก 1 ตัวบวกหมื่นแล้วก็ได้ counter charge นะครับซึ่งหลักๆนะครับที่จำเป็นในการตีก็คือเลือกบวกหมื่น1ตัวนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าการบวกหมื่นเนี่ยเราก็ต้องเลือกเป็นตัวของอาเช่อยู่แล้วเพราะว่าตัวนั้นสามารถทำ wave ได้นะอย่างน้อยก็ตีได้ 2 รอบนั่นเองนะครับโดยจะถือว่าตัวนี้นะครับได้พลังบวกหมื่นจากตัวออเดอร์นั่นเองนะครับตัว vanguard นะครับถ้าเราเล่นออเดอร์ไปเนี่ย rear guard แถวหน้าของเราเนี่ยก็จะบวกพลังเพิ่มอีกตัวละ 5,000 นะครับตัวของอาเช่เองถ้าเราเล่นออเดอร์นะครับตัวมันก็จะบวกพลังอีก 5,000 นั่นเองนะในช่วง Battle Phase เนี่ยเราต้องเอา rear สองข้างตีก่อนนะครับซึ่งแน่นอนว่าถ้าเป็นช่วง wave แรกๆนะครับก็แนะนำว่าอย่า boost เลยดีกว่าก็ตีไป pure ๆนะครับอาเช่ตัวนี้นะครับถ้าตีไปโดยไม่ boost นะครับก็จะตีออกที่ 20,000นะครับเพราะมีความสามารถของตัวเองบวก 5,000 ความสามารถของ van บวกให้อีก 5,000 นั่นเองนะครับถ้าใน turn นี้เราไป turn Persona Ride ก็จะตีออก 30,000 นั่นเองนะครับส่วนตัวนี้นะครับมันก็จะตีออก 30,000 เลยนะครับถ้า Persona Ride นะครับก็จะบวกเป็น 40,000 เลยนั่นเองนะครับตัวของ van นะครับตัวของ van เนี่ยก็ต้อง boost ตีไปนะครับตัวของ van เนี่ยจะมีพลังบวกแค่จากความสามารถของตัวเองนะครับ van ก็จะตีออก 18,000นะครับ boost ไป 13,000 ก็จะตีไปที่ 31,000 นั่นเองนะครับถ้าเป็น turn Persona Ride ก็จะตีออกไปที่ 41,000 นะหลังจาก van ตี wave ที่ 3 เสร็จนะครับตัวของอาเช่เห็นก็สามารถจ่าย cost นะครับ counter blast soul blast แล้วก็ลุกได้ 2 ตัวเนาะทีนี้นะครับเลนนี้เนี่ยเวลามัน boost ตีไปนะครับมันจะตีออกไปที่ 33,000นะครับและถ้าเป็น turn Persona Ride นะครับมันก็จะตีออกไปที่ 43,000 นั่นเองนะครับนี่ก็คือยังไม่ได้รวมที่กง trigger นะ ส่วนเลนนี้นะครับก็จะตีออกที่ 43,000 ถ้า Persona Ride ก็จะตีออกที่ 53,000 นั่นเองนะครับ combo คร่าวๆของ deck นี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็คือสิ่งที่จำเป็นจริงๆนะครับก็คือตัวของอาเช่นั่นเองนะเป็นตัวของเกรด2ที่จำเป็นต้องมี 2 ใบนะเพราะว่าตัวของออเดอร์นิตยสารนะครับจะเลือกเพิ่มพลังได้ก็ต่อเมื่อเรามีเกรด2 2ใบนั่นเองนะครับความสามารถอื่นเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องผ่านเงื่อนไขก็ได้แต่ถ้าเราอยากตีแรงๆแล้วก็ตีได้หลาย wave นะครับเราก็จำเป็นที่จะต้องมีตัวของเกรด2อย่างตัวอาเช่นะครับ2ใบเลยเนาะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ deck นี้เนาะคลิปนี้นะครับหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะหากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย